โย่ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมไลโซอีกแล้วเนาะกับการรีวิวอีเวนต์ไลน์เกมเศรษฐีเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ อ่าฮะ รอบนี้เป็นอีเวนต์ของ Mix Mirage และไซคีนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ไซคีมี skill เหมือนมิราจแล้วก็ตัวมิราจมี skill เหมือนไซคีนะครับ อย่างแรกเราก็มาดูตัวละครก่อนเนาะ อุ้ย แหลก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  เนี่ยครับมิกมิราจแล้วก็ไซคี เนี่ยครับ skill ก็คือเป็นจี้มิราจนะครับ แล้วก็ skill ไซคี ซึ่งตัวไซคีก็เหมือนกันนะครับ เป็น skill ซึ่งตัวมิราจก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ จี้มิราจ skill ไซคีนะครับ โหดโหด ซึ่งการที่จะได้มันมานะครับ ก็ น่าจะต้องไปดูประกาศก่อน เอ้า ประกาศยังไม่มานะครับ นั้นผมคิดว่าเป็นอีเวนต์ สะสมอัลบั้มละมั้ง ลองดูในอัลบั้มก่อนแล้วกันครับ นี่มีจริงๆด้วย ก็คือน่าจะเป็นการเปิดแพ็กการ์ดนะครับ แล้วก็สะสมการ์ดเอา โดยน่าจะสะสมได้แบบบางคนอาจจะเปิดได้ A บวกเลย บางคนอาจจะเปิดได้ A นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ก็คือ A สะสมไป ก็จะได้แลกมิราจ S บวกนะครับ แล้วก็ ไซคีก็เหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถ้าเกิดมีทั้งไซคีมีทั้งมิราจแล้วเนาะ เราก็แค่ใช้ไซคี S บวกใบหนึ่งนะครับ กับ ตัวการ์ด A บวกนะครับ3ใบ หมายเลข1 2 3เนาะ ก็จะได้มิกไซคีมา ซึ่งมิราจก็รูปแบบเดียวกันนะครับ รู้สึกว่ามันเขียนว่า combine ได้นะครับ แสดงว่าน่าจะใช้การรวมได้นะครับ รวมจาก A ไป A บวกได้เนาะ เป็นอีเวนท์ที่ เสียตังค์นับแสนนับล้านเลยนะครับ เอาเป็นว่าเรามา เราไปดูนี่ก่อนดีกว่า ยังไม่อยากเปิดยังไม่อยากเปิดยังทำใจไม่ได้ เพชรมันน้อยอะครับ นี่ครับ อันนี้คือรางวัลสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ 400 เพชร ไซคี 200 มิลาด 200 นะครับ แล้วก็ถ้าเรา เปิดมาได้เป็นการ์ด B นะครับ ชิ้นส่วน พวกนี้สามารถสะสม 2 อันแลกเป็นแพ็ก summon มิลาด card pack หรือเป็นแพ็ก summon ไซคี card pack ได้นะครับ ก็เอามาแลกได้นะครับ แล้วก็มันอาจจะแล้วในนั้นในแพ็กนั้นน่าจะสุ่มเป็นแพ็กเป็นมิลาดเป็นการ์ดรวมมิลาดนะครับ A กับ A บวก แล้วก็ อาจจะมีมิกมิลาดนั้นนะครับ ไม่รู้ครับ ต้องลองดู แล้วนี้ก็เป็น เล่นประจำวันครับ เรา อย่ารอช้าเนาะ ต้องจัดอย่างนี้มันต้องจัด เพชรก็เหลือจากอีเวนต์แจ็คพอตแค่นี้นะครับเพราะว่า ดวงไม่ดีเลย เปิดก็ไม่ได้ ต้องลองดู เอาลุ้นดีกว่าครับ โอ้มีแสงขนาดนี้มันต้องออกแล้ว ออกแล้วครับออกมิราจนะครับ A โอ้ยโคตร ใจดีออกใบเดียว โอ้โหใจดีเลยขนาดนี้ ขอบคุณมากๆเลยออกให้ใบนึงแน่ ซึ่ง สำหรับผมนะครับตัวผมเองยัง ไม่มีมิราจเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าผมสะสมปุ๊บสะสม A3 เอ้ยสะสม A 4ใบเราก็จะแลกมิราจ S บวกได้นะครับ เสียดายจังเลยอยากได้ไซคีเพราะว่ามีไซคีอยู่แล้วเนาะ อ๋อใช่แล้วมันก็มีอีเวนต์นี่นะครับ ถ้าใครเข้าเกมมาสักพักหนึ่งมันจะแจกอันเนี้ยครับมันจะแจก ลูกบาศก์เพนกวินนะครับแล้วก็เมื่อเปิดลูกบาศก์เพนกวิน1นาทีครับเมื่อเปิดมาปุ๊บก็จะมีจี้ให้เลือก3จี้เนาะ เหมือนจะเป็นอีเวนต์ จี้ช่วยครับจี้ช่วยสำหรับอีเวนต์นี้มีอยู่3อันก็คือมี บาร์บีคิว เนื้อ มังครับแล้วก็เป็น บาร์บีคิวกุ้งแล้วก็เป็นข้าวโพดนึ่งนะครับข้าวโพดปิ้งปิ้ง นึ่งนึ่งปิ้งปิ้ง ซึ่งทั้ง3อันเนี้ยมันมีความสามารถในตัวนะครับน่าจะเป็นที่ช่วยสำหรับอีเวนต์นี้เอาไว้ใช้ในอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งความสามารถก็ตามนี้ครับสำหรับจี้บาร์บีคิวกุ้งที่ผมเลือกมานะครับก็คือเมื่อตกในพื้นที่จัด เทศกาลนะครับมีโอกาส 90% ที่ทุกๆพื้นที่ของเราทั้งหมดจะคูณ2เป็นเวลา3 turn นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราสามารถใช้คูณ2จากเทศกาลซ้ำไปได้อีกนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ดูน่าจะใช้งานง่ายกับ ตัว นั่นนะครับตัวเอียนใช่ ตัวเอียนนะครับ ตัวเอียนจะได้ผลประโยชน์จากไอ้จี้นี้สูงมาก อ๋อ แล้วก็ อีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ เสียเยอะนะครับเสียเพชรเสียทอง กันบานเบิก ใครที่อยากได้ตัวละครดีๆอย่างนี้ก็อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเลยเชียวแนะนำว่าอย่าพลาด ถึงแม้ว่ามันอาจเอากลับมาทำใหม่ก็ตามนะครับ <laughs> แต่โดยรวมตัวนี้เป็นตัวที่ skill ดีมากนะครับเพราะว่า โดยรวมไอ้ skill ไซคีมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ยังมี skill ของมิราจให้ใช้อีก เราก็ น่าจะจัดจี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อาจจะจัดเป็น กล่องบิน หมวกอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ อย่า ลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ <laughs> ก็คลิปที่ทำมามันอาจจะ ดีเลย์ไปบ้าง อาจจะแหลกไปบ้างกระตุกไปบ้างนะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วใครที่ได้เลือกจี้บาร์บีคิวที่ไม่เหมือนผมนะครับ ก็ อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าอีก2อันมันทำอะไรได้ ผมคิดว่ามันน่าจะดีพอสมควรเลยแหละ แล้วก็มีอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ เพราะว่า ผมชอบตอบคอมเมนต์ <laughs> ใครถามอะไรมาผมก็จะตอบให้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่อีเวนต์หน้านะครับ บ๊ายบายครับผม